ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ 30 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง อย่ารักโลก พระยาเวห์กริ้วซาโลมอน เพราะพระทัยของท่านได้หันไปจากพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงปรากฏแก่ท่านสองครั้งแล้ว 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ข้อที่ 9 พี่น้องคะ แม้ว่ากษัตริย์ซาโลมอนจะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นชายที่ฉลาดที่สุดที่เคยมีมาในสมัยก่อนพระเยซู แต่พระองค์ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์รักหญิงต่างชาติมากมาย และติดตามพระเจ้าของพวกเธอ พระองค์นำพวกเธอมาจากประชาชาติที่พระเจ้าห้ามไม่ให้ลูกหลานของอิสราเอลแต่งงานด้วย ใน1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ข้อที่ 2 พระเจ้าตรัสว่า พวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน แต่ส่วนสรุปของข้อนั้นกล่าวว่า ซาโลมอนทรงติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก เป็นผลให้องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่พอพระทัยพระองค์ คริสเตียนบางคนเป็นเช่นนั้นในปัจจุบัน เพื่อนสนิทและผู้ร่วมงานที่สนิทสนมที่สุดของพวกเขาคือผู้คนในโลก เช่นเดียวกับซาโลมอน พวกเขาผูกพันกับคนผิดและคบหาสมาคมผิดด้วยเหตุผลที่ผิด พี่น้องคะ บางคนรักษามิตรภาพเหล่านี้ไว้ เพราะว่าคนเหล่านั้นช่วยทำให้พวกเขามีชื่อเสียงหรือเป็นที่นิยมในสังคม แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้น คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลก ก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 4 ใน 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 15 กล่าวว่า อย่ารักโลก หรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น ซาโลมอนเลือกที่จะเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในสังคม จงอ่านเกี่ยวกับพระองค์ หลังจากที่พระเจ้าปรากฏแก่พระองค์ครั้งที่สอง ไม่มีบันทึกใดๆว่าพระองค์อธิษฐานในพระคัมภีร์เลย ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ล้วนเกี่ยวข้องกับสังคม พระองค์เข้าร่วมการประชุมครั้งหนึ่ง หรืออีกครั้งหนึ่ง ต้อนรับผู้มาเยือน และเข้าร่วมงานเลี้ยง แต่ไม่ใช่การประชุมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ คุณต้องเข้าใจว่า ผู้คนที่คุณคบหาด้วย จะกลายเป็นมาตรฐานสำหรับสิ่งที่ใช้เวลาของคุณ ซึ่งรวมถึงความสนใจของคุณ และสิ่งที่คุณรัก พระเจ้าตรัสกับลูกหลานของอิสราเอลว่า เพราะว่าพวกเขาจะหันใจของคุณให้หันไปหาพระเจ้าของพวกเขา อย่าพูดว่า ฉันรู้จักตัวเอง พวกเขาไม่สามารถมีอิทธิพลต่อฉันได้ แต่ฟังคำเตือนของพระเจ้า พระองค์ตรัสไว้แล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีว่า จงออกจากท่ามกลางพวกเขา และจงแยกตัวออก 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 17 พระเจ้าทรงรู้ดีกว่าคุณ ถ้าพระองค์บอกคุณถึงผลลัพธ์ของการกระทำ จงไว้วางใจว่า พระองค์ถูกต้องและปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันกำลังพิจารณาความสัมพันธ์ของฉัน และได้รับการชี้นำโดยพระปัญญาของพระเจ้า เพื่อให้คบหาสมาคม กับเฉพาะผู้ที่ให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระคำของพระองค์ และเคารพในสิ่งต่างๆของพระวิญญาณ ฉันให้ความสำคัญกับการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด และตั้งหัวใจของฉันไว้ที่พระสิริ และความเป็นจริงของราชอาณาจักร เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์